นี่คือขั้นตอนของการเย็บเสื้อช็อป ของพิษณุ เซอร์วิสแอนด์รีสอร์ทในการเย็บปักถักร้อย หรือว่าร้อยเอกพิษณุ
ร้อยเอก
เครืองาม
ร้อยเอก ต้องร้อยเอกไง
นี่คือการเย็บ ใครไม่รู้นะครับเย็บไม่เป็นที่นี่รับฝึกสอน ใช่ไหม
ใช่
ใช่รับฝึกสอนแล้วก็จะมีรายได้ ในการเย็บ
วันละห้าบาทถึงหกบาทขึ้นไป
เอาแต่ตัวแล้วก็หัวใจมา
วันละห้าบาท ไม่ไม่วันละห้าบาทถึงหกบาทขึ้นไป
ใช่ไหม
อย่าอย่าอย่าถ่ายมาตรงนี้
เจ้าของบอกว่าวันละห้าบาท
อย่าถ่าย
อ่าอันนี้เคลียร์กัน นี่นะครับใครเย็บไม่เป็น เป็นอุตสาหกรรมเล็กๆของครอบครัว นี่นี่
หมดแล้ว
เย็บทิ้งเย็บทิ้ง
หมดแล้วเอางานมาสิ
คนนี้ คนนี้ตัวกินครับ
ไม่มีงานให้เย็บเอามา
กินแล้วกินทิ้งกินขว้าง นี่อีกหนึ่งเป็นไงครับหนึ่งสองสามสี่ห้าจักร เป็นอุตสาหกรรมเล็กๆในครอบครัว ใคร อยากจะเย็บเป็น เป็นการสร้างอาชีพ
สร้างรายได้สร้างรายได้เสริมรายได้เสริม
เล็กๆและใหญ่ๆไม่ไม่เป็นรายได้เสริมว่าเป็นรายได้หลักนี่คือเท่าแก่ครับเท่าแก่ใหญ่ครับ เท่าแก่ใหญ่ไม่ทำอะไรครับ
โน่นโน่นโน่น
และคนหาอะไรก็ไม่รู้ชอบลงไปอยู่ในถ้วยกาแฟ อ่ะ ติดต่อได้นะครับ รับเย็บ เสื้อ ทุกชนิดใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะไม่เป็นค่ะ
ทุกชนิดทุกชนิด
รับเย็บปักถักร้อยรับแก้ทรง
ปากปากไม่เอาปากไม่เอา
ปักไม่เอาครับรับเย็บแก้ทรงตัดทรง เย็บเสื้อยืดกางเกงยีนชุดหมี ราคาคุยครับ นี่ครับสาวโสดประจำ
ประจำซอยประจำซอย
โรงงานพิษณุ โสดเอาติดต่อได้ครับใครสนใจคนนี้นะครับเอาอยากจะเอาไปทำเมียก็ได้นะครับ คนนี้ว่างอยู่